ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายที่เคารพรักสู่สวัสดีครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงตู่เด็กสกลคนบักขมิ้นพี่น้อง แม่นหยังคือเอวาวพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เขาจัดบุญจัดงานในอย่างนี้เลย คือพากันม่วนเนี่ยพอดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ครับเลี้ยงน้ำ น้ำอย่างครับ น้ำน้ำอ้อยพอดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอา เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวคือระบาดนี่คือระบาดนี่เฮ้ย เอาละหน่วยจัด หัวหน้าหน่วยเอาจังหน่อยด้วยเอาจังหน่อยด้วยคุณจะก่อนนะ เจ๊กรโชว์ครับเจ๊กรโชว์ครับบ้าเขาท่าเลยวะ โอ้โห น่าน่า คืออ้าวจะพาโจเปิดอีกคน โอ้คือ มาเขาท่าแล้วเนี่ย
อันนี้เอาไปได้แล้วเอาไป
อาจะเฝ้าจับจะเฝ้าจับ
เบิดแล้วพอดีแล้ว
จะเฝ้าจับจะเฝ้าจับมาก่อน
ไอ้สิบขวดไหมมา
มันเนี่ยเจ๊กรใจดีอารมณ์ดีมันแจ๊เพิ่นเป็นอย่างถือเรียกกันอย่างมากมันครับพี่น้อง ข่าวขนาดมันน้องๆเลยมัน ข้างว่าเมื่อคืนนี่ข้างว่าดิ เอา เนี่ย
ขอบคุณมากมายนะพี่นะขอบคุณที่สร้างสีสันนะพี่
มาเจ๊กร
เบิดพอดีพี่น้อง
เอาจะน้อยนะจะน้อยนะจะน้อยนะ เอา เอา มาวันนั้นพี่น้องก็กำลังโมนะครับนี่ ฮึบ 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 น่า เราซิ่งคือ เขาจังหวะหน้า กระโดดสามสั้นในเบื้องเนี่ยเก้าสั้นในเบื้องเนี่ย เอา จะเฝ้านั่งเฝ้านั่ง เอา เอาเดี๋ยวไปเล่นสีแดงเบียร์เอาไปเล่นสีแดงเบียร์เอากระโดดกระโดดในเบื้องเนี่ย
เพลงแบบเก่านะ
เอาสู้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 
เอาเจ้าลีเพลงเก่าเราแบบ
เอาเพลงเก่านะเพลงเอาเพลงเอานี่นี่นะนี่นี่จะได้นะ ตบ เออ ฮะ แม่นบ่ แน่โอ้ขายดีเบิร์ดเลยครับนี่โอ้สุดยอด
ได้ได้ไปเห็นเครื่องเสียง
อ้าว สีสันเล็กๆน้อยๆครับสวัสดีครับ น่าห่าวห่าวน้องๆเลยบัดนี้ น่าน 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 มาพี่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  มาพี่มาพี่มาพี่ เอามาพี่มาพี่ ให้กองเสียกองเสียเอาไปได้เสียไปได้เฮ้ยเฮ้ยดู เป็นอย่างน้อมื้อนี้เลยคือห่าวแต่เว็นนี่เนาะมื้อนี้เนาะ บ้า โอ้ เอาเก้าสั้นเก้าสั้นนะ กระโดดเก้าสั้นเลยเบิ่งนะ ตึ้งตึ้งนะ ดูดู โอ้ แปลงร่างเลยมื้อนี้ แปลงร่างเลย ลุงกรแปลงร่างแล้วครับ พ่อใหญ่กรแปลงร่างแล้วมื้อนี้ เยอะ น่า ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวบอกว่าสิบนาทีอยู่ เอามาสิบนาทีซะก่อน เออ เออ โอ้ เอาปะโก้ เอาดูปะโก้ โยกจักหน่อยดู เอาจักหน่อยดู จักหน่อย น่า น่า โอ้ คือเลย ตามมาครับ ตาม พี่น้อง ตามมาเบิ่งอีก โอ้ แอวดี ก้นดีไว้เจ๊กร
ขอบคุณมากมายนะพี่นะ ขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณที่ดูแลนะฮะ
อ่าน
ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
น่า คือ โอ้ เจ๊กรเต้นจังซี่บ่ เจ๊กรเต้น คือเว้ยเนาะ น่า น่า คือ คือ อ้าว เอามาสิบนาที เอามาสิบนาที โย โย หันหน้ามาทางพี่แน่ หันหน้ามาทางพี่แน่ ฮึบ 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 โยก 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 เอา โยกเข้าไป เอาขึ้นไปที่ ขึ้นไปที่ ขึ้นไปที่ ขึ้นฮ้าน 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 เอาอีก เอา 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 ขึ้นไปที่แล้วพี่น้อง ขึ้นไปที่แล้ว โยก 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 เอาอีก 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 แจกทิประเบิด เอาทิปมาแจกระเบิด แจกทิป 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 โอ้ กำลังม่วนแหม เอาดู เอาอีก ขึ้น เจ๊กร เจ๊กรขึ้น เจ๊กรขึ้นเลย เจ๊กร โอ้ ได้การมา เข้าท่า เข้าท่าวะ นั่น อ่ะ ได้เรื่องเลย ขอเสียงแม่ใหญ่กรหน่อยเร็ว เอายาวพุ้นลุงกร ยาวยาวพุ้นลุงกร โอ้ เฮ็ดงานมีความสุขเลยเจ๊กร คือแบบ เมื่อคืนนั่งเศร้าอยู่ว่า นั่งเศร้า เวทีตั้งบ่ได้ว่าซั่นเด้ มื้อนี้เวทีตั้งเต็ม เต็มสปริงมื้อนี้ครับ กว้างใหญ่ไพศาลมื้อนี้ครับ สุดยอดมื้อนี้ครับ อยากเบิ่งกระโดดเก้าสั้นให้เบิ่งนะ กระโดดจั่งใดกระโดดเก้าสั้นนะ ได้การเลยเพลงลาวนะครับ ได้การคักๆๆ บ่เมาก็เต้นได้เจ๊กร ยอมรับเลย บ้าเขาท่าแล้วครับเนี่ย เสียงน้อยน้ำอ้อยสดตัวนี้ ติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะพี่น้องบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ มื้อนี้ เจ๊ก่อนเต้นหาวน้องๆนะพี่น้องมื้อนี้ครับ จากฟื้นอย่างนะครับเลี้ยงน้ำอ้อยที่ อ่างานประดับคนละขวดคนละขวดคนละขวดนะครับ ลาเล่นเวลาเท่าไหร่ลาเล่น กี่โมงแล้วเนี่ย แน่ จบแล้ว บ่ายสามโมง โอ้บ่ายสามโมงเวทีเสร็จแล้วพี่น้อง มันนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของประดับครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่โมงก็คือสิแล้วนะครับ เทระบงระบบกับบ่เกินห้าโมงก็คือสิแล้วเรียนเชิญนะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยสุขุมสุขคนครับ มื้อนี้ครับท่านว่างการว่างงานกะ มา ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยนะครับเด้อมาเลยนะครับพี่น้องครับเชิญเชิญเลยเชิญมาหลายครับมาหลายครับ เดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่งนะเดี๋ยวโควิดมาสิบ่ได้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แถวอันกรุงเทพหรือแถวอันพัทยาอาจจะเป็น อ่ารอบ รอบสุดท้ายรอบหน้าอาจสิบ่ได้มากก็ได้เพราะว่าไอ้ โควงโควิดเข้ามาแล้วนะพี่น้อง
ผู้ใดเสื้อพี่น้องเป็นแต่คอยสิมาพี่น้อง
ให้กำลังใจหลายนะครับแรกนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับพระเอกหมอลำอ่างเปาเด้าเลิศครับวันนี้ เลี้ยงเครื่องดื่มงบ สามพัน บาทแก่ทีมงานทุกคนครับวันนี้ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอให้ร่ำให้รวยครับ โอ้สุดยอดดี โอ้ยแรงกับท่านครับ เล่าเต้นจนเมื่อยเลยพี่น้อง ลุงตู่ประกาศไปเป็น บอกให้เขาเอาของลงรถนะกลับมาอีกรอบนึงแบบ กำลังหาดองๆโอ้สีสันด้วยกันสิก่อน ช่วงนี้มันกระโดดเก้าสั้นนะบ่เห็นพี่น้องเสียดายละ คนอ้วนๆกระโดดเก้าสั้นตึ้งตึ้งตึ้งอยู่ ฟ้าสายไม่ไม่ไปเชียร์เมื่อกี้เนี่ย
เชียร์อยู่เชียร์อยู่ห่างๆ
เชียร์จะบอก
ไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรกลัวอะไรเหรอ
เดี๋ยวก็ไปเต้นคู่ตัว
สรุปสรุปแล้วเป็นไงป้าแขกไอ้หลงทางไปหรือไม่หลงรถเสียหรืออะไรน้ำมันหมด
ไม่หลงกันเลยก็ยังว่านี่เนี่ย
หมายถึงยังไงไม่หลงก็เลย
อ้าวก็หลงกันเลยเหมือนกัน
หลงกับเลยเหมือนกันเหรอ สองชั่วโมงนะ
ครับ
ไปทำอะไรสองชั่วโมงเหรอ แล้ว เขาเดินทางสามสิบห้ากิโลสรุปแล้วแกเดินทางกี่กิโลบัดเนี่ย
มันเกือบเกือบร้อยว่ะ
เกือบร้อยโลสรุปแล้วโอ้ย น้ำมันเกือบหมดถังบ่
เอาย้อน อะไรกลับรถย้อนมามองเก่าถึงจะ
อ๋อเหรอ
ที่เก่าใช่ป่ะ
เออ
ที่เก่าถึงจะ
ย้อนไปทำไมกลับไปกลับมา
ไม่รู้เขา
นี่แหละสงสัยเดี๋ยว
ย้อนมาที่เก่ากลับมาที่เก่า
ผมผมนึกไม่อยากว่ามันจะบาปใช่ไหมเมื่อวันนั้นที่ที่ว่าผมขี่รถไปย้อนไปย้อนมาที่ว่าอะไรนะอะไรตัวเองเป็นเองมาดีนะมัน
ย้อนนี่เหมือนกันนะ
แล้วมันบาปกันเลยนี่ไม่อยากพูดให้กันนี่แหละครับ วันนี้ เดินงานทีมงานเดินทางมาสามสิบห้ากิโลวันนี้ป้าแขกเดินเกือบร้อยกิโล
หลงกันเลย
ไม่ได้หลงแต่เลยเลย มาครับสวัสดีครับ คุณไม้ไทสัน ถอดเสื้อแล้วครับสิขึ้นเวทีเลยพี่น้องนี่ อืม บ่ายสามโมงแล้วไปที่เครื่องเสียง เกือบ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเหลือแต่ประดับจะเล็กอ่านไส้ได้กันข้าวเดียวครับบ่เกินชั่วโมงกันแล้วครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับเด้อ บ่มีหยังทายให้เบิ่งพี่น้อง ทายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออยากได้คลิปครับ อยากได้เงินอยากได้ทิปเนี่ยถือว่ารายได้พิเศษได้พี่น้องให้ถ่ายคลิปจังซี่นะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้หมองนี้นะครับเด้อเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนิดครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ เออลืมสโลแกนนะครับเนาะ อ่าอย่างก็ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป <laughs> ไปแล้วพี่น้อง